สนับสนุนโดย สาม ทหารเสือ เพื่อชาวสวนปาล์มยางพาราและนาข้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมบ่าวเอก เมืองคอนนะครับ วันนี้มาพร้อมกับแร่ธาตุยูพาร์ท โฟร์ อิน วัน และก็จุลินทรีย์สามทหารเสือนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปหาพี่ศักดิ์หรือว่านายหนังสุรศักดิ์ที่อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีผม ลงเครื่องจาก นครศรีธรรมราชนะครับ เดินทางผ่านทุ่งสงเข้าสู่ปลายพระยา และเข้าสู่ อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้มีหลายเรื่องครับที่พี่ศักดิ์บอกว่ามีเรื่องดีๆ ไม่ว่าจากตัวยูพาสแร่ธาตุเองก็เช่นกันครับ หรือว่าจากจุลินทรีย์สามล้านเสือ รวมทั้งข้าวหงข้าวหาง และอีกหลายๆส่วนครับ วันนี้ได้เจอกันแน่ เรามุ่งหน้าต่อไปครับ เดินทางต่อไป ไปที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับนายหนัง อุดมศักดิ์สออุดมศิลป์หรือว่าพี่ศักดิ์ของพวกเรานี่เองครับ
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน จากบ้านมาไกล หวังไว้จะเรียนให้ผ่าน ช่วยเหลือทางบ้าน สร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน
ผมลุยมาถึงพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หยาดเหงื่อริน
นะครับ มาที่อำเภอพนมนะฮะวันนี้ มาตามกระแสครับเรียกร้อง แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนสำเนียงจากสำเนียงกลางเป็นภาษาใต้นะพูดคุยกันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ผมบุกมาหานายหนังอุดมศักดิ์สออุดมศิลป์นะครับ ผมจำชื่อหนังได้แต่ชื่อจริงต้องคุยกับพี่ศักดิ์ก่อนนะครับพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ถือว่ามานั่งพูดคุยเนาะ
ครับผม
อ่าอย่าถือว่ามาถ่ายทีวีโน่นนี่นั่น
ครับครับผม
มาคุยวันนี้มีเรื่องที่เล่าส่วนฟัง
ครับครับ
มากมาย ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน
เอ่อผมชื่อจริงอ่าสมรักยงเดชยักษ์ครับ
ครับ ในพื้นที่นี้อยู่เขต ตำบลอะไรครับ
ตำบลคลองเจ้าหุ่นหมู่อ่าหมู่ที่ที่แปด
ครับอำเภอ
อำเภอประดุมจังหวัดสุราษฎร์ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับผม
นะครับก่อนจะพูดคุยในเรื่องของสิ่งต่างๆที่พี่ศักดิ์นำผลิตภัณฑ์มาใช้ กายอย่างแรกก็คือให้โปรโมทตัวเองก่อน เหลืองนั่ง
การนั่งนี่ก็เหมือนที่ว่าปลูอ่าเว้นก็ที่ว่าเคยไอ้ได้รับชมก็ มีรายการเรียกติดต่อมาได้ตามที่ว่าเบอร์ อ่านี่ไอ้รุ่น หกเก้า
ครับ
เจ็ดศูนย์ อ๋อศูนย์เก้าหกตัวตีตัวตี <laughs> จำไม่ค่อยได้ผม
ครับ
อ่าศูนย์เก้าหก
ครับ
อ่าเจ็ดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ครับ ครับไอ้ที่จำไม่ได้นี่ไง
พี่น้องติดต่อมาได้
จำไม่ได้นี่คือไม่ค่อยโทรเข้าเบอร์เองไงนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มีแต่เราโทรเข้าเบอร์คนอื่น
พอดีพอพอดีผมมันก็ไม่เคยจบกันตัวครับครับ
ครับ
ต้นมักจากเฟนรับเอง
อ่าฮะไม่ไม่ค่อยชอบว่ามีการกีดกันเกิดขึ้น <laughs> กลัวมีการกีดกันเกิดขึ้น <laughs> เขาบอกเขาบอกไหนนั่งเป็นคนอารมณ์ดีนะฮะ อ่าเรื่องของอย่างแรกเราคุยเรื่องของปาล์มก่อน
ครับผม
จุลินทรีย์สามเสื้อตอนนั้นที่ท้าวความว่าอ่าอยู่ๆปั๊บไปปื้อมาปื้อถึงได้รู้จักจุลินทรีย์สามด้านเสื้อครับ
ก็เนื่องจากว่าที่นั้นที่ว่าดูจากทางทหารเรือกับนอนไม่ค่อยหลับไป
ครับ
นอนไม่ค่อยหลับเจ็บพุงเนี่ยแต่ผมบอกว่ารู้กระเพาะก็ไม่ใช่
ครับ
ลำไส้ก็ไม่จึง
ครับ
คราวนี้ผมกันเล่ทีวีก็จงเจ็ดจงเป็ดอยู่มันมีรายการใน บันทึกผมคิดว่าดูแต่รายการมันนี่คือมันไม่ก้าวกับชีวิตเรา
ครับ
ชีวิตเราคือชาวสวน
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยหันไปจุกชงตุกชงตุกชงกลับไปพบเนี่ยชงจิปาถะทีวีก็มาอีก
อืม ครับ ครับ
ก็คุยกันแต่เรื่องสามทหารเสือผมก็นอนกว้างอยู่ตรงสามเขตสี่เขต
ครับ
ว่าเมมันจะจริงไม่จริงแต่ผมมาคิดได้อีกทีนึงว่าคนเรานี่ถ้ากล้องก็ไม่ดีนี่บริษัทก็สร้างมาไม่รู้กี่ล้าน
ครับ
แต่ก็ลงทุน แม้เราเปิดใจตรงนี้สักนิด
ครับ
ลงทุนมาเพียงไม่กี่บาทราคาไม่กี่ตังค์ผมว่ากล้องถ้าไม่ดีจริงบริษัทก็ต้องฟังเราก็สร้างมามากแต่ก็ไม่กล้องก็ไม่ดีจริงผมเปิดใจตรงนี้ครับ
ครับ
ก็เลยเขามาถึงลองใจดูการนอนคิดนอนคิดใจความคิดของตัวเองว่าเมื่อเราโยดยาง
อืม
เออโยดปาล์มเลยปะนี้เราใจคำว่ารุ่นโจอ่าโยดปะนี้ ช่องวันหรือว่าวันเดียวคือเห็นพ้นตายเลยผมนอนคิดปะนี้
ไอ้นี่ไม่ถึงว่าฆ่ายางหรือว่าทำลายยางใช่ไหม
อ่าทำลายปาล์มกับ
ทำลายปาล์มอ่าครับ
ใช่ใช่ทำลายปาล์ม
ใช้เป็นพืชนะวิธีได้นะ
อ่าก็จะอ่าทุกวันก็ใจแต่เด็กก็โจโจกับเสียมเนี่ยเสียมแต่แต่งปาล์มแต่ว่าทุกวันทุกวันก็ใจถ้าเต้นเรื่องเล็กๆเนี่ย
อ๋อครับแทงมันนี้เลยนะ อ่าฮะ
ใช่ถ้าเต้นโจก็ไป
ครับ
พอโจเสร็จแล้วก็ก็กับมกซุนหรือว่า ยาได้ก็แล้วแต่เป็นยาไอ้เป้าไม้หรือว่ายาที่ยาได้แบบนี้
ครับ
ยอดก็ไปแป๊บเดียวยอดหัวเจ้าวันเย็นเด่นพ้นตายทันทีคราวนี้ปาล์มของผมนี่ที่เล็กมันมีปัญหามากมีปัญหาเรื่องเนี้ยเนื่องจากการกลางเล็กใส่ปุ๋ยก็ใส่ตาด้วยก็มันไม่
อืม ครับครับ อืม
คือว่าปุ๋ยมันไม่มันไม่ค่อยกินเลยนี่มาอีก
ครับไม่ไม่กินปุ๋ยนะ
เรามัน ไม่กินปุ๋ยคือว่ามันเต็มที่ตรงนั้นแล้วคือว่าเราก็
ครับ ครับ
มองไม่ออกว่าปุ๋ยก็เรานี่ขาดสารอาหารหรือว่าปันพืชกับผมเนี่ยได้จุลินทรีย์เนี่ยตัวนี้ก็จุดสร้างทหารเสื้อกลางเล็กผมมาปรับสภาพดินโคนประมาณสี่ครั้ง
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอปรับสภาพดินเสร็จแล้วก็ผมเอาโจ
อืม
โจต้นแล้วก็เสร็จแล้วก็ผมเอาเนี่ยเอาไอ้ สามตาลเสื้อ
ครับ
แล้วก็ไอ้เขวนตื่นตามลังโยด
ครับผมถามนิดนึงเรื่องของการปรับดิน
ทีละต้น กับผม
ที่ใช้จุลินทรีย์เพียวๆ
กับ
ปรับสี่ครั้งผีปรับปรับวิธีได้
กระจายน้ำยี่สิบลิตรไอ้ส้มไอ้จุลินทรีย์ประมาณห้าสิบซีซี
หนึ่งขวดเอาครึ่งครึ่งขวดเอง
กับ
ครึ่งขวด
ฉีดผล
แล้วก็ฉีดผลอ่ายี่สิบลิตร ฉีดผลผสมได้ประมาณประมาณกี่หลาย
สิบรายที่ผมทำ
สิบหลาย
สิบรายครับสิบรายยังไม่หมด
สิบหลายหมายถึงว่าผีชายจุลินทรีย์สองขวด ผสมได้สี่รอบ
กับ
อ่าไอ้นั่นคือฉีดผล
ฉีดผล
ฉีดฉีดแน่นไหมหรือฉีดฉีดโดยทั่วไป
ฉีดเดินโดยตัวปล่อยผลไป
ครับ
ตามธรรมดาผลไปหรือไม่ใช่ว่าเน้นได้ฉีดไปแบบนั้น
คือเหมือนกับผ่อนหญ้าให้เปียกๆกันนะแค่นั้นเองแล้วเราถามว่าพันธุ์พืชผีผีซักถึงได้ตัดใจตัดสินใจว่าเอาจุลินทรีย์มาใช้ปรับดิน
ใช่ใช่ครับ ครับ พอผม
ดินมันสภาพเป็นไหม
แต่เด็กผมก็ไม่เข้าใจกันแต่ว่าดินเมื่อโก้นนี่คือสภาพเป็นดินที่ว่าแข็งมากนี่ผมเคยเรียนในรายการอะไรวุ้นเลยแต่เด็กถ้าว่าคือเอาจอบเอาจอบไปควันมันนี่คือว่าพูดได้ว่าถ้าไม่เป็นมวยหัวเอก
ครับ ครับ <laughs> เด้ง
อันนี้อาจจะว่าเป็นมวยมากับแดงกลับต้องอาจให้ลง
เด้งกลับไปนะ <laughs> ครับ
อันนี้เราเล่นทำมังนะครับ
อ่าครับ
กับเป็นเป็นดินที่แข็งมาก
อืม
เป็นดินที่แข็งซึ่งกับผมมองบ่ได้พบจอง
ครับ
jipatatv กวางบายคุยอาจารย์กิติศักดิ์คุยผมก็เออเออดินเรานี้สงสัยจะเป็นแบบนั้นปลอนึ่งพืชจะไม่กินปุ๋ยเราใส่แต่ได้กระทางเรื่องแบบนั้น
ครับ อ่า ครับ อืม
ทางเรื่องพืชไม่คือว่ามันไม่ต้องการเลย
ครับ
พวกเราเกษตรกรบางคนเนี่ยพี่น้องเออยังไม่เข้าใจตาที่ควร
ครับ
บางทีเราใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว
อืม ครับ
การนี้พืชเราไม่ห้ามไปตูดปุ๋ยบางทีบริษัทปุ๋ยก็ทำมาดีแต่ว่าเราไปตูดแต่เราห้านึกไม่ว่า
ครับ อืม
ดินก็เรานี่คือว่าพืชมันรับไม่ได้เลยเพราะดินก็เราเป็นเชื้อโรคเชื้อราเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เนี่ยผมในความจองจิปาถะทีวีก็ได้เปิดใจตรงนี้แล้วก็
ครับ อืม ครับ ครับ
โอ้ได้มาได้มีความคิดขึ้นมาดินก็เรามันปลอดสาเหตุนั้นสาเหตุนี้
ครับ แล้วก็ทำการปรับดินก่อน
เนี่ยกับบาเอฟเทวัต จ่ายจ่ายปรับ
ปรับดินเป็นสี่ครั้ง
ปรับดินสี่ครั้ง
กี่กี่วันชี้ครั้งหนึ่ง
เจ็ดครั้งอ่าเจ็ดวันเจ็ดวันครับ
เจ็ดวันครั้งตอนนั้นเหนื่อยนิดนึงนะ
ครับมามานัวมาเนื้อเราแขวนอีเด้ง
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ผมพูดผิดเลยครับไม่เหนื่อยคือแฟนฉีดเองครับโอเคเข้าใจเข้าใจนะถ้าฉีดเองคือตัวเองเหนื่อยนะแต่ไม่ได้ฉีด
กับ มัน กับผม กับ
หลังจากปรับมาสี่ครั้งแล้วดินมันสภาพผันพืชบ้างได้เห็นความแตกต่างไหม
ความแตกต่างก็มันก็คือว่าเห็นเหล็กไปในเจ็ดวันผมเห็นว่าโอ้มันได้พ้นดินนี่ก็กลับเป็นรวนซุยกันนี่ชีดตามโดยกลางตีสามกลางตีสี่โตไป
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็นี่จัดการโจเลย
อืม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 
โจ หลัดไส้ตรงโตไส้ตรงไปเลยเพราะว่าปามของผมนี่ก็คือมันจะเรื่องเกี่ยวกับกินเลยว่าถ้าชีดผลต่างใบนี่คือมันชาใบ
ครับ ตอนนี้ถามความนิดว่าปาล์มของผีซักเนี่ยตอนแรกคือมีทั้งหมดสี่สิบว่าหลาย
ครับผม
ครับแล้วอีกยี่สิบหลายนี่คือค่าทิ้งแล้ว
ค่าทิ้งเลยไปแล้วถึงไอ้ไอ้ไอ้แปลงที่บ้านนี่ที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็สิบสี่รายแต่ว่าค่าไปก็ประมาณอ่าสองรายกว่า
ครับ ครับ ครับ
ถึงไอ้ที่อย่างเลือดนี่ก็ ประมาณกาสิบ สิบสิบว่ารายเลยที่ยังเหลืออยู่
ครับ ไอ้ที่ใช้จุลินทรีย์สามเสื้อมาปรับตัวเนี้ยพื้นที่กี่ไร่
โอ้ตรงนี้มันสิบที่รายแต่ว่าตรงนี้ก็ทำไป อ่าทำไปไปนวดสามเดือนที่ผ่านมันคือโจโจแล้วก็ครั้งเดียวอันนี้พ้นไปเพราะว่าผมตั้งใจค่า
ครับ อ่า
พอมามาอาการตดลง อยู่ประมาณสามที่ต้นเนี่ยที่เว้นไว้บริเวณบ้านเดี๋ยวบ่าวเอกจะได้ยิน
ครับ ครับ
เว้นไว้สามที่ต้นนะก็ตดรอบพอเสร็จแล้วพอผมไอ้นี่คือผมโจไปเลยนะที่คนผมเคยเรียนตันผู้ฟังตันผู้ชมต่างบ้านไปว่าผมโยดอ่าหนึ่งปองปลากระปองแต่สามที่ห้าต้นที่ผมไว้ข้างเดือนนี้ผมโยดสองปอง
อืม ครับ อืม อ๋อเปิดทดสอบ
คือว่าพอโยดปั๊บกับตดรอบคือตดรอบไปในตัวกันพอว่าโยดปั๊บอ่าหัวเช้านี้
อืม ครับ
เสร็จแล้วพอรุ่งเช้ากันผมไล่ละไล่ซ้ำทานเรื่องไหมแล้วก็โยดซ้ำเป็นกลางตีร่องแต่ผลผลิตคือมันแตกต่างมาอีกแตกต่างว่าโยดปองปลาปองเดียว
อืม อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ผมไม่ได้เรียนให้พี่น้องเจ้าเกษตรกรฟังนะที่คิดคือคือสัมผัสผมมัน
ครับอ่าวันนี้ผมแยกประเด็นอีกเป็นสองส่วนส่วนแรกคือทำปกติ
ครับผม
ชายเลื้อยเนี่ยไอ้เลื้อยเลื้อยเขาเรียกว่าเลื้อยโคนยางใช่ไหมครับ
ครับใจใจใจเดี๋ยวตัดมายัง
ครับ ขนาดได้นะไซส์ได้นะมันหนังตังอยู่แถวๆนี้
ไส้เหล็กกับไส้เหล็กเอ่อไส้ไส้เหล็ก
อ่าไซส์เล็กนะ แล้วก็ก๊อตไปจมเลื้อยคือจอตรงโหกเลย
ครับ ครับครับจอตรงผูก
คือก๊อตไปจมเลยพอจมเสร็จปั๊บแล้วก็ดึงใบเลื้อยออก
ครับ ใช่ใช่
ไม่เหลือออกเราเราไอ้ปั๊มมันมันมันรูมันไม่ปิดอ่ะ
รูปไม่ปิดครับ
อืม
แต่นั่นแหละเพราะว่าเมื่อปั๊มเราพอจอปั๊บเราโยดไปเลยพอยี่สิบวันต่อมาเราจะไปโยดซ้ำไม่ได้
ครับ อ๋อมันปิดปั๊บ
เกือบเพราะว่าไปในมันจะเดิมปิดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าผีซักจอเสร็จปั๊บเนี่ยทางอ่าผีผู้หญิงเนี่ยตัก
อ่า กับใจครับ
จุลินทรีย์สามเสื้อ
ครับ
นะครับเทไปหนึ่งหนึ่งปองละปอง
ใช่ใช่
นะฮะตอนนั้นทำจำนวนกี่ราย
ตอนนั้นทำทำไปทั้งหมดอ่า ที่ทำจริงๆเอาปัจจุบันที่ว่าได้รับผลนี่ว่านะ
ครับ
คือสิบราย
สิบหลายนะ
ครับสิบราย
สิบหลายแล้วที่บอกว่ามีเคล็ดลับแตกต่างที่ข้างบ้านเนี่ยสามสี่ตอนเนี่ยทำปื้อที่มากกว่านั้น
ผมยอดสองปอง
หมายถึงว่ายอดเป็นเพื่อกับครั้งแรกคือยอดจะซ่องปองก่อน
ครั้งเล็กยอดหนึ่งปอง
อ่า
พอรุ่งเช้าผมไม่เควนไปยอดไม่ทิ้งแล้ว
ครับ
คือเราตรวจสอบตรวจสอบเลยว่าที่ยอดระหว่างปองหนึ่งกับอ่าสองปอง
ครับ
มันมีแตกความแตกต่างอยู่ปันปื้อที่เล็กพุ่งว่าเที่ยวเที่ยวเมื่อไหร่เที่ยวเที่ยวว่ามันยอดปองนึงมันรู้อย่างไรมันรู้มันดีตายไหมถึงเอาช่องไอ้ไอ้ไอ้ที่ห้าต้นนี้ตดลงยอด
อ่า ครับครับ
คือว่านั่นนี่ก็ผมตั้งใจฆ่าดิ
ถาวตัวยอดถาวตัว
ใช่ แต่ว่าผลผลิตที่ออกมาเดี๋ยวบอกอีกได้เห็นถ้ารู้ปนั้นผมจะไม่โขนสักต้นเดียวเลยไป
อืม
เสียได้ว่ามาพบท่ามทานเรือชาเดียวแต่ว่าพบคนนี้เผื่อว่าป่านนี้ผมบายเลยแหละใบเพราะว่าปาล์มผมกำลังน่ารักน่าห่วงปาล์มอยู่ในเก้าปีสิบปีนี่ใบ
ครับ อ่า <laughs> ครับ
ปาล์มกำลังก็เริ่มเกี้ยวนี่
อืม ครับ
เสียได้กับใบแล้วก็นี่ลงมือเนี่ยเนี่ยเหมือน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 เพลงแต่ว่าผมเริ่มทำไม่นี่ใบ
ครับ
ปาล์มใหญ่มันได้รับผลอยู่เลยนี่แต่ว่าเนี่ยผมเหมือนกล่าวมาขั้นต้นนะคือว่าปาล์มมันไม่ได้ได้รับผลความจริงผมซื้อปาล์มไม่มาซ้อมทำได้แล้วแล้วใบ
ครับ อืม อ่านั่นไง
พอซ้อมปาล์มไม่ลาวโอลาวมีปัญหาลาวพอซ้อมปั๊บนี่ที่ว่าซื้อมาปลอมกับผมตอนนี้ก็ก็ได้พ้นได้รับผลเต็มทีแล้ว
อืม ครับ
ผมไปซื้อของไอ้ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นของสุราษฎร์นึ่งนะนี่ไม่ใช่ค่ายของให้กันนะแต่ว่าประชาสัมพันธ์ให้
ครับครับ ครับ
เกวนเกวนกะทิตะกนอ่า
ไอ้พ่นเคี้ยวๆอะผมจำจำภาพได้
อ่า กองสุราษฎร์หนึ่งไปถึงคนเอามาสองเจ้าสามเจ้าก็ก็ได้รับผลหมดแล้วเนาะแต่ว่ามันมันมีแต่ของผมมันปามใหญ่ทับอยู่กัน
ครับ ครับ อืมอืมอืม
คราวนี้พอว่าไอ้ผลผลิตออกมาแล้ว
ครับ
กลายเป็นผู้ลาไป
อ๋อไม่ออก
อ่าปุ๋ยใส่ไรกันคือว่ามันไม่รับประทานไม่กินแล้วคราวนี้ใบกาเรื่องผมคิดนักเลยทีนี้
อืม ครับครับ ครับ อืม ครับ
คิดอีปลูกยางผมปลูกยางราคาถูก
เอาเหลา
มัวหมดคราวนี้ซื้อทีแปลงนี้ไปเอาอีกผมมาเนี่ยมาซื้อซื้อทีแปลงนี้ทั้งหมดอ่าสิบสี่ราย
<laughs> ครับ อืม ครับ
ล้านเจ็ดเส้นกันนี่ได้ปาล์มที่เจ็ดร้อยหกร้อยโล
อืม อืม
เจ็ดร้อยสูงสุดนะแปลงนี้ครับ
ครับครับ
ผมว่าตายเลยปุ๋ยผมเลยถึง
อืม
ไรก็ว่าได้ดีคือว่าปุ๋ยกับไม่กิน
แต่ไม่กิน ไม่กินปุ๋ย
ทีนี้คิดมากเลยแบบ
ครับ
ตัดสินใจการราคาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนว่านี่ผมโชคดีนะที่เจ็บปุ้งนั้น
อืมอืม ครับ
ไม่ใช่ว่า <laughs> ไอ้โชคไม่ดีโชคดีที่ว่าได้ไปพบบ่าวเอก
ครับครับอืมแล้วหลังจากที่ที่ทำไปเนี่ยผมถามเรื่องความเปลี่ยนแปลงก่อน ไอ้แปลงที่ทำปกติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปภายในกี่วัน
ความแตกต่างนะที่ผมสังเกตเพราะว่าทำไปปั๊บ ประมาณเจ็ดวันเอ็นดาเอ็นพ้นที่ที่ว่าเอ็นพ้นไวที่สุดที่ผมโจนนะ
ครับ
คืออันนี้มันส่งมันส่งไวอันนี้คือใบเกี้ยว
อ่า
อ่าทางจะเริ่มเกี้ยว
ไอ้ไอ้ขีเขี้ยวคือเขี้ยวตรงยอดก้อนลวดตั้งแต่ข้างหลัง
เกี้ยว ข้างหลังเดียวก่อนข้างหลังเนี่ยมันจะเริ่มเกี้ยวที่ยอดก่อนแล้วก็มันก็ส่งมาส่งมาจนถึงข้างหลัง
อ่ะ ยอดยอดครับ ครับ
มันมีไล่ต้นมาอีกเนี่ย ของผมนี่ปามนะถูกถูกต้น
ครับ
บ่าวเอกมีคำถามผมมีคำตอบมาหมดเลยว่าต้นนี้อดีตมันมาวันนั้นต้นนี้แต่เด็กมันต่างเรื่องคือผมทำอยู่ตรงนี้
ครับ อืม อืม ครับ
ผมสนใจอยู่ตรงนี้คือผมตอบมาไหนหมดเลย
ครับ อืมอืมอืม นี่คือนี่คือความเปลี่ยนแปลงภายในเจ็ดวัน
ครับผม
หลังจากนั้นครับพอเจ็ดวันมีความเขี้ยวเกิดขึ้นอ่าได้สังเกตเรื่องเรื่องของพ้นเรื่องของทลายไหม
คือปันนี้กับบ่าวเอกการที่ว่าเราใช้ สารตัวนี้เนี่ยมันคือมันปั่นเพื่อคือไม่ใช้ปุ๋ยแล้วก็ไม่ใช้ยานี่คือเพียงอาหารเสริมให้กับพืช
ครับ ครับ ครับผม ครับ
พอเรา ฉีดเข้าไปแล้วคือว่าไม่ไอ้ลูกตาไล่มันไม่ได้ออกหรอกบ่าวเอกในช่วงนั้นคือมันไม่ได้ออกแต่ว่าผลที่เราได้รับ
ครับ อืม อืม
คือที่มองเห็นนั่นคือหนึ่งใบเขียวหลักการที่สองคือชัดเจนแน่นอนเลยอันนี้คือน้ำหนักเพิ่มแน่นอน
ครับ น้ำหนักเพิ่มแสดงว่าลูกมัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้กับลูกก็มาถึง
มันเต็มขึ้น ครับตึงขึ้น
น้ำหนักเพิ่มแต่ว่าเราเนี่ยตาบายได้พ้นเต็มทีเดี๋ยวผมมีไอ้ชม
อือฮึ ครับ
แต่ว่าก้นที่ทำลูกจะไม่มีแต่บางต้นมันมีอยู่บ้างแต่ว่าความแตกต่างอ่าของพืชหรือว่าตาไล่สมบูรณ์แบบไหนปั่นพืชเดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ครับ อ่าได้ครับหลังจากหลังจากนั้นจอขังแรกแก๊ปขังแรก
ครับผม
อ่าก่อนหน้านี้คืออยู่ประมาณเท่าไหร่นะในพื้นที่ทั้งหมดที่ที่เก็บได้
ที่เก็บได้ เมื่อเมื่อได้แปลงนี้ได้มั่งไม่ได้มั่งก็แต่อย่าไปนับนะเอาเอาแต่ว่า
ครับครับ
บ่าวเอกบ่าต้องการรู้คนหรือว่าที่ว่าทำอยู่ปัจจุบัน
ครับ ก่อนก่อนทำก่อนทำ
คนทำเนี่ยแต่ว่าแปลงนี้ก็อยู่ประมาณหกร้อยแต่ผมบอกผมซื้อมาล้านเจ็ดหกร้อยโลแปดร้อยโลปุ๋ยซื้อผมซื้อที่ตัน
ครับ ครับ
แล้วยานี่ผมจะจางชีดเตียนวับส่วนแต่ถ้ารูปว่านี่ก็ก็ยำตะกี้กะที่ตะคนคือไม่ต้องควรเลยฉีดยานี้
อืมอืมอืม อืม ครับ
เพราะของผมเป็นตีเป็นตีควรไหมพอฉีดปั๊บน้ำจากควรมันจะหลากลงหมดเลย
อ่า อ๋อครับ
หน้าดินหน้าเรื่อยอันที่ผมบอกว่าดินแข็งกลายเป็นดินเราไม่มีสภาพดินเสื่อมโทรมไปเลย
อืมอืม อืม อืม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 
นี่คือว่าไม่สมควรถ้าว่าเราตัดได้ดีดีดีกว่ากับตัดได้
ครับ ครับ ก่อนใช้คือได้ประมาณหกร้อยโดยประมาณ
หกร้อยกับหกร้อยแต่ว่าผมจำได้คือว่าครั้งแต่ว่ามาร์กที่สุดคือแปดร้อยแปดร้อยก็เลยคุยเนี่ยนอนคุยว่าแม่เออผมปิดแล้ว
ครับ ครับ
<coughs> ปิดลักแล้วแต่ว่ามาซื้อร่วมหนึ่งล้านว่าแต่ว่ามาพ้นผลิตแล้วโตโดยปุ้ยลุดไป
ครับ ครับใช่
คราวนี้จะคาใจใจกันมาไม่พอ
อืม ครับ
จากหน้าไม่ถึงหลังพูดปนั้นไหมคือโตเลยตอนนั้นโต
ครับครับ อืมอืมอืมแล้วก็หลังจากแก๊ปปลอบแรกจ่ายจุลินทรีย์สามเสื้อปั๊บไปแล้วทุกอย่างทำตามที่พี่ซักแนวที่พี่ซักแล้ว
ครับผม
อ่าหลังจากแก๊ปปลอบแรกปั๊บเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มกับเพิ่มขึ้นเอาเพลงนู้นนะไอ้เพลงนู้นเมื่อก่อนก็
ครับ อ่า
เพลงที่ว่าผมทำเป็นทางการอยู่อย่างนี้ก็มันอยู่ข้างในไปนะ
ครับ
อ่าที่ว่าใบบินนะใบบินที่ว่าจำได้ก็คือวัวเรก
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็น ซ่องตันซ่องตัน ซ่องตันกว่าแต่ว่าไม่อย่างมันจำไม่ได้เลยนะซ่องตันกว่าแล้วก็มาตัดลงมาก็
ครับ อ่า
เป็นกลายเป็นสามตัน
อีกอีก ยี่สิบวัน
กับผมยี่สิบวัน
ยี่สิบวันครับ
แล้วถึงก็พอรอบตีสามนี่คุณตกไม่ได้เท่งกันเลยมาเลยยี่สิบวันมาเป็นยี่หกยี่เจ็ดตรงนั้นนะก็จำไม่ได้ก็ทีนี้ติดขึ้นระดับที่ตันเลย
อ่า ครับ ครับ อ่า
จนว่าสี่ตันกว่าสี่ตันเจ็ดไปดูเลย
ตอนนี้คงที่ตรงนี้ตลอด
ตอนนี้ตอนนี้อ่าปวดลาสุดนี่ผมเท่งมัน มันป้ามันอยู่ปะนี่ไหมถ้ารอยเบอร์รอยผุงทุบๆไปถูกวดจำไม่ได้เพราะบางที่ป้ามันคือมันทุกไม่โปร่งมันถึงพอว่ามาวัดอ่านี่จะลดลงประมาณสัก
อ่า ครับ อ่า
รู้สึกว่าต้องสามร้อยกิโลเนาะแต่ถ้าพอไปวัดนี่จะมาก็วัด
ครับ อ๋อ
เอ่อมันอยู่ปะนี่ไหม
ขึ้นลงขึ้นลง
ใช่ใช่แต่ว่ายืนกล้ายืนยันได้สิ่งหนึ่งนี่บ่าวเอกตัวเดียวว่าผมจะให้บ่าวเอกไปเรื่อยๆว่า
นะฮะ ครับ
โตไปข้างหน้าปามกับผมแต่งปลือก็ไม่หมด ถ้าเฮ็ดที่ไม่หมดเดี๋ยวท่านผู้ชมได้พบ
เออเริ่มน่าสนใจแล้วครับ
อ่าที่ผมบอกว่าคือไม่ คือไม่หมดนี่
ครับ
ผมจะชี้แจงให้เลยบ่าวเอกท่ามผมมีคำตอบไหมแต่ละต้นผมบอกผมอธิบายได้หมด
อืม ครับ ครับ
ว่าจะแต่ว่าปาล์มผมไม่หมดปล่อยเลยปล่อยบ่าวเอกคือเดียวได้เห็นกับตานี่มันจะก้องก้องฮกแหละครับผมก็ไม่ใจเป็นไรกับบ่าวเอกไม่ใจว่าเป็นเพื่อนบ่าวเอกแล้วบ่าวเอกบาดเสียมผมนะ
อืม ครับ ครับ <laughs> ผม ว่า
อ่าไม่ใช่ว่าโฆษณาบริษัทแต่ว่านี่ที่ทำไปคุยไปพูดไปเผื่อกเกษตรกรเราอยู่ได้
ครับ อืมอืม
อ่า เราอย่าไปอึ้งซ่ากันเลย
ครับ
คือเราเปิดได้ใจกว้าง
แล้วตอนนี้
นี่ กามเนี่ยเนี่ยเมื่อผมผมลาบ่าวเอกว่าทุกๆวันนี่ผมไปไปหนังมันผวนผมป่าอยู่พลาดไปมั่งป่าตามนานเรือไปมั่ง
ครับ อ่ะ ครับ
อ่าข้าวอ่างกะมั่งนะแต่ผมป่าไปถึงผมเจ๊
อ่า ครับไอ้ไอ้ไอ้นี่คือคือซื้อมาเองนะ
ให้เขากินนี่ให้เขาทดลองแล้ว ครับซื้อมาเองครับลงทุนเองน้ำมันรถใส่เองครับ
ครับ ผมผมผมไม่ได้เอามาแจกให้นะ
ไม่ปลื้อครับไม่ปลื้อไม่ปลื้อ
ไม่ ไม่มี
เออ
ซื้อมาเองไปถึงไปแจกโน่นแจกนี่
ครับ ครับผม
ครับ
กาช่วงเออก็คือจะเกษตรกรเรานี่ส่วนมากมันเรื่องยงเรื่องยาช่วงงานเรื่องก็ไม่ค่อยจะได้รู้ก็ไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยก็ก็แต่แล้วก็ก็ไม่ค่อยได้รู้จัก
ครับ ครับ อืมอืม
ทีนี้ผมก็พาไปอธิบายก็กว้างนี้ยกตัวอย่างตัดเคสตรงนี้ตะกี้นะครับนะคือว่านวลเรื่องข้าวหางเนี่ยที่ผมเตี๋ยวป้าก็ก็เตี๋ยวกินอย่างคุณเจ็บมือปวดตีนปวดเท้านอนไม่ลงไม่รับ
ครับครับ อ่า ครับ
อ่าความจำลงความจำลืมปุ่มป้าไปก็จิ้มลงเลย
นะ
บางทีกับปุ่มป้าไปให้ทิพโจรมั่งแต่ว่าคือคำตอบมาบ่าวอีกนะนี่ไม่ใจวายโยนะ
ครับ ครับครับ
คำตอบที่ว่าผมได้รับ อ่าหรือว่าเขาติดต่อมาสอบถาม
อืม
กับผม
ครับ
ว่าอีข้อซื้อกับผมผมว่าโอ้ผมไม่ใช่ตัวแทนไม่ใช่บริษัทกลับไปที่บริษัทคือเพียงแนะนำไม่ได้คือเบอร์โทรปุ๊บเบอร์โทรผมรู้คือคือแนะนำก็ไป
ครับ ครับผม อืม อืม
แล้วพอมาก็มาใช้แล้ว ผมไม่เควเลยกดไปตื้อสอบถามเลยว่าปันปลื้อ
ครับ อืมอืมอืม
เออได้กินแล้วที่พูดภาษาบ้านเรานะ
อ่า
ว่าวันปลื้อได้กินแล้วปันปลื้อแต่อาการที่ตอบมานะบ่าวอีคือตรงเหมือนกันหมด
ครับ
อ่าบางคนเนี่ยก็เหมือนเพื่อนผมเนี่ยคนเนี่ยที่หนังอยู่ไกลๆกับคลองเควไปตะกี้กับ
อ่าเนี่ยนั่นครับ อ่า
อ่าเนี่ยเขาเน็ตปลายมือปลายเท้าปลอกกะทิตะโกนนี่ก็เราโรงยงยางมันผมบอกไม่ค่อยจะได้พบ
นะ อ่า ครับ
กินเพียงครั้งเดียวนี่
ครับ
เนี่ยก็มาบอกผมว่าเออเพื่อนเออ
อืม
เรากินไปโจรเดียวเรียกว่านอนรับขาด
ตอนนั้นกินชอนชา
จอนชากับจอนชา
ครับ
เนี่ยกินแบบเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ผมบอกไปให้กัน
ครับ
กินแบบเมื่อวานเนี่ยซึ่งแต่เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเน็ตปลายมือปลายเท้านี่
อ่า
ให้บอกผมว่าให้แต่ผมว่าอย่าเพิ่งเชื่อเดี๋ยวก่อนเพราะเราเพิ่งกินอย่าว่าให้กันเพื่อเพื่อต่อเจ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วละบ่อยแต่ว่าคือไอ้ตัวว่าคือว่าอาการดีขึ้นคือผมกับผู้พาไปให้กับบายใจเร็วแค่นี้บ่อยคือไม่ต้องการว่างทิ้งดึงทิ้งเลย
อ่าเดี๋ยวจะได้คุย ครับ ครับครับ <laughs> ดีขึ้น ครับ ครับ อืมอืมอืม อืมอืม ครับครับผมอ่ะอันก็กลับมาที่ปาล์มตอนนี้จอไปกี่ครั้งแล้ว
อ่าครับผม โจครั้งเดียวบ่อย โจครั้งเดียวความรักผมมีโจเลยแต่ว่าโจนี่มันติดฤดูฝนบ่อย
อืม เราจอครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นในรอบต่อไปเนี่ยพี่เศร้าของปื้อ
ชีดกับชีดอ่าตั้งแต่ปลายลงคูน
อ่าชี้ตามที่ทึ่งนะ
กับตาตีตึง
ลงโคน
อันนี้มันเครื่องผมเร่งเต็มที่ก็ปุ๊บ
ครับถึงใบไหม
ถึงกับถึงใบถึงโยแต่ว่าเน้นดีว่าถ้าว่าเราจีดทางนี้เหมือนปาล์มนี่มันกะทิตะกอนลำบากอิดกับนะคือว่าเน้นเดียวตรงปุ่มตรงปุ่มแล้วก็ไอ้พลัดลงมาในโค
ถึง ครับ อืมอืม ครับ อ่าอ่าอ่า
ในกราฟตีโคนั่นแหละแบบปลูดลงคูนนักที่กับ
ครับ ตรงตรงที่รู้มันออกอะนะ
กับเอาแต่ว่าเล่ว่าเกษตรกรบางคนบันนี้ลาวต่ำปั๊บบางทีซื้อตาท่ามทหารเรือไปอยู่ในมือนี่แกว่ากันใจไม่เป็นกับลมเหมือนกันกัน
อ่า
ปลูดปนปลูดปนตรงนี้คือว่าทำผมก็เรียนกับเกษตรกรนะครับคือทำเราต้องให้มีใจรักกัน
ครับ ครับ ครับอ้าววิธีบอกวิธีนิดนึง
เรา วิธีการจีดกับเราจีดแต่ว่าเล่เราเล่ตามใจตาเราออกว่าเออ
ครับ
จีดแต่พอจุ่มหรือว่าตึงเปียกอันนี้มันอยู่กับเราแต่เราปลูดปนปลูดปนคือว่าใบอีกลองกินเล่แต่ปลูดปนปลูดปนเดี๋ยวพ้นเดี๋ยวว่ามันได้รับคือว่า
ครับ
ก็มันน้อยแต่เราเราจี้ได้พอถึงอย่าไปได้ของยา
อือฮึ ครับ
แต่บางคนมันจะคิดปนีมาอีกก็เหมือนพุ่มกลางเรกันเลยเพราะว่าแล้วก็บากามาถึงสิบไรเรามันตุนน้อยอยู่เร็ว
อ่า ครับ ครับ
มันดีกลบไม้ว่าสิบไรอ่าเนี่ยแต่ชีดเปียกมั่งไม่เปียกมั่งมาอีกอ่า
ครับครับ
ถ้าว่าเราตัดสินใจลงทุนเปิดใจตรงนี้แล้วว่าเนี่ยผมเรียนกับประเทศตะโกนแล้วว่าได้พ้นแน่นอนเลยครับหมายความพี่น้องตัดสินใจเพราะว่าผมเป็นศิลปิน
ครับ อืม
ผมอาชีพนั่งกันลุงอันนี้ผมออกไม่ได้ไหมผมไปเล่นนั่งเพื่อนหลักสัตว์แต่ผมเดี๋ยว
ครับ ครับ
นี่ก็คือก็เรียนความจริงไงครับที่ตะโกนในตับทราบชีดคือว่าเราตั้งใจให้ความรักกับตรงนี้กันเราให้เปิดใจอยู่ตรงนี้เลยครับรับรองว่าได้พ้นแน่นอนอย่าปลูดปนปลูดปนทำด้วยใจรักครับ
ครับ ครับ อืม
แน่นอน
นะฮะตอนนี้ข้อมีสักคือชีดมาอ่าจอไปหนึ่งรอบ
ครับผม
ชีดอีกกี่ครั้ง
เทวาธรรมานะกาตั้งดีอย่างเข้าเดือนที่สามไอ้ผมไม่ได้ทำตามสเต็ปแต่ว่าเหมือนก็บอก
อ่า
เนี่ยแต่เหมือนแต่ว่าเรียนให้บริษาไปเลยแต่ว่าหนึ่งครั้งเล็กผมโจตามเปล่าครั้งที่สองคือว่าพอโจเสร็จก็ยี่สิบวันผมไปฉีดแต่ว่ามันได้แต่ตามวันแล้ว
อืม อ๋อ
สองครั้งนี่ป้ามยางเก้าสามเดือนกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
ครั้งที่สามก็ได้ฉีดเด็กแต่ว่านี่มาอีก
อ๋อ แต่ผลผลิตมันไม่ไม่หยุด
ครับกับผมกับผม
แล้วมันมันมีเพิ่มต่อเนื่องในวิสักบอกเดียว
ครับมีเพิ่มต่อเนื่องแต่ว่าถ้าผมได้ทำตามสเต็ปแต่ว่าไอ้ตั้งแต่ว่าเขาแนะนำมันป่านี้ผม
ครับ
อ่าบางทีคืออ่าคนละเรื่องเร็วผู้ใดป่านี้
ครับ เต็มข้อมันเลยนะ
เต็มเรียกครับ
นะฮะ
แต่ว่าคือผมทำไม่ได้คือว่านึ่งมันคุ้นตกแต่นี่ไม่มีเวลาบางทีตกตั้งกลางวันกลางคืน
ครับ อืม
การนี้พอเราเตรียมเตรียมตรงนั้นไว้เตรียมเตรียมยามามันไล่เรื่องไหมคุณเรา
ครับ
อาทิตย์ตะโกนเราก็ไม่ใช่ว่าคุณรวยโอ้บางทีตังไม่มีเดียมั้งอ่าเราก็คนตกเดียมั้งเราก็ไม่ได้ทำตามเพราะว่าทำตามแค่ตามที่ว่าเขาแนะนำมาป่านนี้บ่ายก็ได้พ้นชุดยอดแล้วผมบอกตอนนี้
ครับ อืม ครับ อ่า อันนี้คือเรื่องของปาล์มที่ทำถือว่าตรงนี้จุลินทรีย์สามเสื้อเนี่ยในใจพี่ซัก
ครับผม
มันก็ได้คำตอบอยู่แล้วนะ
ครับได้คำตอบแต่ผมมั่นใจคือว่าก็ผมมันคือรอยเบอร์เซ็นต์
นะฮะ ครับ
เมื่อการที่คนอื่นๆก็เขามั่นใจใหญ่ได้รอยเบอร์เซ็นต์นะมั่นใจอย่างแปดสิบอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่กับตัวเรากับคือความดูแลก็เรา
ครับ ครับ
หายพี่น้องกับที่ตะโกนคิดหายว่าเมื่อเราเลี้ยงไก่ไก่นี่ว่าอีก
อืม
เราเลี้ยงไก่ไก่แต่ว่าเราปล่อยธรรมชาติรับรองไม่ค่อยกับไปแต่ว่าถ้ามันกินอิ่มผมเนี่ยถ้ามันกินอิ่มไม่ตกใจมาอะไรไม่ครบเลยรับรองเคยแน่นอน
ครับ อืม ครับ ครับนะครับ ถ้าวันนั้นก็เดี๋ยวเราจะเดินไปแล่
ครับผม
ปาล์มไปแล่ต้อไปแล่พืชผลไม้ต่างๆที่ปีซักได้ทำไว้
ครับ ครับ
นะครับ จะได้พิสูจน์ข้อเท็จจริง
ใช่ใช่
นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ ครับมีตั้งแต่ว่าลงกงแต่ว่าถึงว่าไม่กี่ตนแต่ว่าผมไปรุดแต่ว่ามีคำตอบไปหมด
ครับ ครับ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ว่ามหัศจรรย์เนี่ยผมบอกไปคือแต่ว่าพูดไปบางคนก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าผมอยากว่าพี่น้องที่ว่าอยู่แก่ๆนะที่ยังไม่เปิดใจนะให้มาเล่ร่วนผมดิเออ
ครับ อ่า นั่นไง ยุแค่แค่คือตรงนี้อ่าย้ำอีกทีหนึ่งในเขตตำบล
เอ่อตำบลคลองเจ้าหุ่นหมู่ที่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
อำเภอประดมจังหวัดสุราษฎร์ครับ
นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมนั่งคุยพี่ซักตรงนี้ก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะผมว่านะนั่งคุยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเดินทางไปแล่ในพื้นที่จริงนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผม
นะครับ กับปาล์มกับพืช ผลไม้ต่างๆที่พี่ซักได้ทดลองทดลองทำนะครับ และก็มีเรื่องต่างๆมากมายนะฮะที่พี่ซักพูดคุยนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆครับ จากยูพาร์แรทาร์ โฟร์อินวันและก็จุลินทรีย์สามล้านเสื้อนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ซักครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย สามทหารเสือเพื่อชาวสวนปาล์มยางพาราและนาข้าว